หลายคนร้องจ๊ากแห่เป็นห่วงแม่พิตต้า ท้องโตแต่โคตรฟิต ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคนแล้วสำหรับนักแสดงสาวพิตต้า หุตะเจริญ ณ พัทลุง ที่ตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรก หลังจากแต่งงานกับสามี อ๊อฟพลดเมื่อปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมาโดยตอนนี้สาวพิตต้าก็มีอายุครรภ์มากกว่า ห้า เดือนแล้ว แถมท้องแรกยังเป็นลูกชายอีกด้วย ล่าสุดคุณแม่พิตต้าก็โชว์ความฟิต ความสตรอง แม้จะอุ้มท้องลูกชายก็ไม่หวั่น พร้อมระบุว่า My goal during pregnancy is to maintain, not drama again. งานนี้ทำเอาเพื่อนๆดาราและแฟนๆต่างอดเป็นห่วงไม่ได้ เบาได้เบาค่ะ